สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พ่อกำลังจะดื่มนมตอนเช้านะคะ ปกติ เอ้ย ตั้งแต่พ่อออกมาจากห้อง ไอ ซี ยู ได้อาทิตย์กว่าพ่อก็ทานข้าวเองไม่ได้ ก็มีเสียบท่อตรงจมูกนะคะ เอ้ย ให้ทานตรงจมูก แต่ตอนนี้พ่อจะฝึกทานเองนะคะ พ่อจะได้ พ่อจะได้แข็งแรง ให้พ่อฝึกทานเอง ถ้าพ่อทานเองได้ก็เอาสายยางออกจากจมูกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ พ่อจะดื่มนมตอนเช้านะคะ ตอนนี้เวลาเจ็ดจะเจ็ดโมงแล้วหกโมงสี่สิบห้า
ไม่ยอมต่อ
กินนมต่อ
ไม่ยอมต่อ
เดี๋ยวกินนมต่อนะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพ่อดื่มนมนะคะ นมอยู่ในนี้
อ๋อ
เอาชิ้นนี้บิดขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
แม่ ถ่ายหน้าก่อน ใส่แว่นใส่แว่นสวยๆเลยอันนี้ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ แม่มาเป็นกำลังใจให้พ่อดื่มนมนะคะ คุณแม่คนสวยมาเป็นกำลังใจให้พ่อดื่มนมนะคะ <laughs> ให้พ่อแข็งแรงนะ <laughs> พ่อกินนมก่อนนะ ให้พ่อกินนมก่อน เดี๋ยวป้อนนมพ่อนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะกินนมต่อกินนมต่อ นี่นมอยู่นี่นมอยู่นี่ กินต่อนะพ่อนะ
อ๋อ
โอเคนมหมดแล้วเหรอเออ
อ๋อ อ๋อ
มาแล้ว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  นมมาแล้วนมมาแล้ว มาแล้ว เอ้ยเอ้ย ดื่มต่อ ดื่มกลืนกลืนกลืนยังกลืนยัง กลืน พ่อเก่งมากเลย คืนได้ไหม ถ้าพ่อทำได้พ่อจะ ให้หมอเอาไอ้หมอเอาออกเอาหลอดออก นะพ่อนะ สำลักอ่ะ เอาน้ำเปล่าไหม น้ำเปล่าไหม กินน้ำเปล่าไหม น้ำเปล่าไหม อ่ะน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่านะน้ำเปล่านะ น้ำเปล่า กลัวคอเป็นไง ดีขึ้นไหม ฮะ ฮะ น้ำเปล่าไหม น้ำเปล่าไหม เป็นไรอ่ะ น้ำเปล่าไหม น้ำเปล่าหรือนม เอาน้ำเปล่าหรือนม น้ำเปล่าหรือนม นม เอาพ่อเป็นไรเนี่ย พ่อเป็นไร ฮะ พ่อจ๋า เป็นไร พ่อจ๋าเป็นไร
อ่า
เป็นไร
อ่า
เป็นไรเปล่า
อ่า
เป็นไรเปล่า
อ่า อ่า
เป็นไร
อ่า
กินนมต่อไหม
อ่า
กินนมต่อไหม
อ่า
ก็ลืมตาพูดดิ ไหน อืมนมไม่หยอดตาเลย กินนมก่อนค่อยหยอดนะ นะ นะ กินต่อป่ะ กินนมต่อป่ะ
อ่า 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 อ่า
ยาย่ามานะ
เออ มันก็หิวข้าวเหรอ
ใช่
พี่ไปขายของแป๊บนะ
จ้ะ พ่อจ๋ากินนมต่อนะ ยาย่าเข้ามาแล้วยาย่ากับพี่หนุ่ย กลืนกลืนกลืน กลืน กลืน กลืนกลืนยังเนี่ย กลืนยังเนี่ย ไหนแขนอยู่ไหน แขนอยู่ไหน
อืม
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 อืมกินนมกินนมนะ
อืม
อืม
อืม